มันต้องสับหน่อยครับผม ไม่อยู่ไหนครับมีด อุ้ย เดี๋ยวเราต้องสับให้มัน ชิ้นน้อยๆก่อนนะครับผม เตรียมฟืนครับเตรียมฟืน เดี๋ยววันนี้จะมาเอ๊ะ เกือบพลาดท่านะ เอ้ย
我要更俺别人们不要们，
หรอ
他们咋来？
ไม่ใช่หรอเนี่ย
嗯，
ใช่หรอครับ
我没有。
嗯，我这个แบบว่า
โอ้ย
老爸啥我包了，
มาดูน้ำมันเลย
嗯，好了。
ไม่รอ
มาเนี่ยก็คือเรื่องปู
มานี่ปะมาอย่างไม่ได้ มานี่อย่างไม่ได้ มาตื่นไม่ได้ตื่นน้ำตาไฟเล่นเลยปะ เรากระทะครับกระทะเปื้อนครับ ตั้งกระทะครับผม ไข่ไข่ไข่ มัน น้ำมันนี่คุดที่ พอ อือหือ น้ำมันดิ หอมมันนะ นี่ อ๋อมันตักน้ำหน่อย น้ำแห้งน้ำแห้งน้ำแห้ง อืมน้ำหมูรัดอะหอมมากเลย ไปก่อน เป็นไง
อืม
เนี่ย
อืม
ใส่ผักหวานนะครับ
เนี่ยโคจูบอบอลเลยไอ้บอบอลเนี่ย
นี่นี่
โคจูล่าโคจูเนี่ยแล้วปล่าโคจูเออแต่แล้วเนี่ย
นี่นะ
เออล่าแล้วเนี่ยโผล่นี่แล้วย่อเนี่ย
นี่นะ
เออ
ตายตายตาย ต้องมาที่เนาะต้องหน่อยที่ที่ที่ เออเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่นี่ ไปเลยไป บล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 เดี๋ยวมา มาเจไม่ ไม่ไม่ โอ้โห ใช้ได้เลยครับผม น่ากินครับผม ผักหวานด้วยผักหวานน้อยไปหน่อยนึง ผักหวานไม่เยอะครับ โอ้กำลังเดือดเลย อืมโอ้ย โอ้ โอ้ย <laughs> อายุละบัง ขาดไม่ได้ครับผม สักหน่อยหนึ่ง <laughs> รสดีเฮ้ย ชูรส โอเคไม่เยอะครับไม่เยอะ รับรองผมไม่ล่วงแน่นอนครับ อ่าเราเอาราดู น่ากินนะ ชิมครับ อืมอืม อับ สุดยอดเลย ดูอะไรวิดู กินเลยอร่อย ไม่ต้องไม่เป็นไรเนาะเพราะมันเป็น
จะไปนับบ่หรอ
เรียบร้อยกับข้าววันเย็นนี้ครับผม หน่อไม้ใส่ไข่ ใส่ใบผักหวาน กินได้เลย มวยมู ชดชดดีเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวเลย
โอ้ละบะ ยัดดอลลาร์
ตัวใส่ทอดทอดไข่
มันพอน้อยนะเกินนั่นนี่น่ะ
ไป เนี่ยชดเนี่ยชดดีเสิร์ฟเลย ต่อไปเมนูไข่ครับผม กระทะเริ่มไหม้แล้วนะ อ่า
我为了个说，我是。
เดี๋ยวผมต้องไปเอาซอสก่อน ใครไม่ใครไม่เคยลองลองทำตามผมนะอร่อยเชื่อดิ
กระทะเริ่มไหม้แล้ว กระทะเริ่มไหม้แล้วเชฟ กระทะเริ่มไหม้แล้ว
ปล่อยมันไปก่อน บอกเลยว่ารสชาติอร่อย
我去跑，你去这个去那看了。
อืม โอ้ไฟแรงจัง ยังไม่ร้อนพอครับผม หอมเลย อันนี้ผมจะไปพ่อครัวครับผม หมากก็ไม่ค่อยฟูนะเพราะมันมี มันมีน้ำซอสด้วยครับผม ไม่ต้องสวยครับ กินได้ก็พอ โอ้ โอ้ ควันเยอะจริง ไม่เป็นแผ่นนะเพราะว่ามันไม่ได้ เอ้ย พี่เกดเอาแผ่นดู กระทะมันติดกระทะแล้ว เออ ได้แผ่นหรอ ไข่เจียวผมนะนี่ ไข่ไข่แล้วรู้ไข่เจียว
ไข่นั่น
ฮะ จะมาดู พูดอย่างนี้ โอ้อูเนี่ยกระทะมันไม่ไงเพราะกระทะมัน <laughs> ไข่ไข่เจียวไม่ได้กินนะ ไฟแรงไปหน่อยครับผม บอกเลยอร่อยแน่นอน เนี่ยไข่เจียวมันหมูสับเลยเห็นไหม พิเศษนะทำไข่เจียวเป็นหมูเกือบเป็นหมูสับ พร้อม มาชิมสักหน่อย กับข้าว เรียบร้อย ขึ้นโต๊ะกินได้เลย เดี๋ยวไว้โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปนะครับเพราะว่ามันน่าจะยาวไปแล้วครับเดี๋ยวดูเบื่อนะ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ